โค้งจะเยอะนะครับแถวนี้นะพะโต๊ะนะครับ พะโต๊ะได้ชื่อว่าเมืองในหมอกนะครับก็ กลางวันเช้าเช้าตู่หมอกเยอะมากนะครับ ทางสวยนะครับผมชอบขับนะแถวนี้ทางสวยมากครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะอย่าอย่าขี่เร็วมากนะครับ ข้ามเขาลูกนี้ไปจะเป็นระนองแล้วนะครับเขาลูกใหญ่ๆนู่นนะครับข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราแยกเข้ามาสู่อำเภอพะโต๊ะแล้วนะครับแยกจากถนนสายสี่สิบเอ็ดมาแล้วนะ ตรงนี้ก็ทางกำลังทำใหม่อยู่นะครับระหว่างอำเภอหลังสวนไปพะโต๊ะนะครับ ก็กำลังเบิกเป็นถนนใหม่อยู่นะครับก็เบิกให้ถนนมันใหญ่ขึ้นนะตรงนี้ต่อไปน่าจะขับดีขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้ถนนกำลังทำใหม่อยู่นะรถก็ติดเยอะนะครับ ก็มาเจอรถอ่าสิบล้อวิ่งอยู่ข้างหน้านะรถติดเยอะมากนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอ้โห ก็ยังวิ่งได้นะครับทางแต่ว่ามันก็จะแบบว่าข้างทางเราจะโดนเบิกเปิดถนนฝั่งนี้ไปนะครับ ก็เราก็ต้องระวังถ้าเกิดเราขับไม่ดีเราตกข้างทางนี้อาจจะล้มได้นะครับ ก็ตรงนี้ไประนองประมาณเก้าสิบกิโลนะครับจาก ตรงแยกนะครับแยกหลังสวนตรงนี้นะไปจังหวัดระนองนะครับเก้าสิบกิโลได้นะครับ ก็ ขับช้าๆนิดนึงนะตรงนี้นะครับก็ รถเหมือนรถรถติดนะครับติดรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกเสาเข็มอยู่ด้านหน้านะครับ ก็มีรถฉีดน้ำด้วยนะตรงนี้รถ น่าจะเป็นโคลนอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นโคลนเลยนะครับตรงนี้นะ ผมก็ แซงไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ก็ต้องไล่ตามหลังเข้าไปนะครับ ก็ มีรถฉีดน้ำเข้ามาน้ำทางเปียกนะครับตรงนี้ก็ อากาศร้อนมากๆนะครับร้อนกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะตรงนี้ร้อนมากเลยนะ ผมก็แล้วก็รถทำความเร็วไม่ได้ด้วยนะครับใช้ทางเบี่ยงนะตรงนี้เป็นการ ทำให้เราใช้ทางเบี่ยงนะครับขับทางเบี่ยงนะ ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มปตทพะโต๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็น่าจะประมาณอีก หกเจ็ดสิบกิโลก็จะถึงระนองแล้วนะครับ ก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทพะโต๊ะไป หกสิบบาทนะครับเมื่อกี้นะเป็น โซเก้าห้านะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ถึงจะเป็นตอนบ่ายแต่ว่าร้อนมากครับตอนนี้นะตอนนี้อยู่อำเภอพะโต๊ะแล้วนะครับอำเภอพะโต๊ะจังหวัด ชุมพรนะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็วิ่งไปแป๊บหนึ่งเราก็จะข้ามเขาพะโต๊ะไปสู่ ก็วิ่งอีกสักพักเดี๋ยวเราจะเจอด่านด่านตรวจนะครับด่านด่านความมั่นคงนะที่พะโต๊ะระหว่างพะโต๊ะกับระนองนะครับ ก็ตรงนี้โค้งสวยนะครับถนนสวยนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะโค้งเยอะ ขับรถต้องระวังนิดนึงนะครับ รถใหญ่วิ่งเยอะนะครับตอนนี้สวนทางเยอะนะเพราะว่ารถติดกันนะแล้วก็ แล้วก็ คันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะรถของเขานะ รถบรรทุกไม้นะครับ รถบรรทุกไม้ ที่ผมแซงมาเมื่อกี้นะเขาก็มาจอด ดูว่าน่าจะไม้เคลื่อนเคลื่อนที่นะเจอโค้งเข้าไปนะครับ ก็สัมภาระต้องระวังนะครับเพราะว่ารถเข้าโค้งเยอะสัมภาระมันก็จะร่วงนะครับมันอาจจะเหวี่ยงอะไรอย่างนี้ได้นะ ของผมตอนนี้ก็ติดกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในกล่องนะทุกอย่างถ้าร่วงก็ต้องร่วงทั้งไปทั้งกล่องเลยนะครับ ก็เราก็เดินทางไประนอง พยายามให้ถึงไม่ให้มืดนะครับ ก็ไม่น่ามืดนะแต่ว่าเย็นน่าจะไปทันช่วงเด็ก เลิกเรียนนะครับ ก็ไม่อยากให้ติดมืดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลำบากนะขับรถตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้ทางเรียบนะแต่โค้งเยอะมากนะครับก็ ต้องขับระวังนะครับทางเรียบดีแต่แถวนี้นะ ก็ยืนพื้นแปด เจ็ดแปดสิบได้นะครับแถวนี้นะ ก็ออกมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะตอนนี้บ่ายสามแล้วนะครับ ก็มาแวะเล่นน้ำอยู่พักหนึ่งนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เดินทางผมไม่รีบนะครับก็ค่อยๆเดินทางก็เลย ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็ แวะดื่มน้ำไปบ้างอะไรบ้างนะกินไอติมไปบ้างนะครับก็ เรื่อยๆไม่รีบนะครับตรงนี้เขาทำอ่าที่ให้ดูตอนขาขาไปบ้านนะครับตอนฝั่งขาไปนะ ตรงนี้เป็น แผงโซลาร์เซลล์นะเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราขับตามรถเก๋งอยู่คันหนึ่งนะครับ ก็หลุมเยอะนะครับก็ต้องขับหาทางไปนะ ก็รถเก๋งก็ป้ายระนองนะเขาน่าจะไประนองด้วยนะทางนี้นะครับ ตรงนี้ติดตั้งอะไรสักอย่างนะครับ ก็รถที่นี่ถ้าเกิดว่าเจอรถช้าสักคันนะครับก็จะติดกันเป็นแถวนะเพราะว่าเขาขึ้นแซงไม่ได้ทางมันโค้งนะครับ พอเจอทางโค้งเราจะขึ้นแซงรถไม่ได้นะเหมือนของผมตอนนี้นะครับผมติดรถ รถเก๋งอยู่คันหนึ่งนะก็ขึ้นแซงไม่ได้นะครับก็ ต้องตามหลังเขาไปนะครับไปเรื่อยๆนะได้โอกาสแซงเราก็แซงนะ แต่ว่าไม่น่าจะแซงนะเขาก็ทำความเร็วได้ใกล้เคียงกับเรานะครับหกเจ็ดสิบนะครับ ก็ ผมก็ทำความเร็วประมาณนี้นะครับเพื่อ ไปด้วยกันนะครับไปก็ไปด้วยกันกับคันนี้นะแถวนี้ถนนเพิ่งทำใหม่นะเมื่อก่อนก็ เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะแถวนี้ตรงนี้ทำใหม่หมดแล้วนะครับก็โอ้มีรถแบ็คโฮเดินบนถนนด้วยนะครับเจาะเจาะหลุมนะ ก็ต้องระวังนะครับทางแคบนะเราจะข้ามเขาลูกด้านหน้าไปนะครับ เขาลูกใหญ่นะเขาสูงนะครับ ทิวเขา ก็รอบนี้เติมน้ำมันไปหกสิบบาทนะเมื่อกี้ เติมน้ำมันเมื่อเช้าหกสิบบาทที่ อ่าปากซอยเข้าบ้านนะครับก็เติมปั๊มเชลไปหกสิบบาทนะ แล้วก็มาเติมที่ ท่าชนะเมื่อกี้นะครับก็ท่าชนะก็เติมไปอีกแปดสิบนะครับ แล้วก็มาเติมเมื่อกี้ไปหกสิบบาทนะท่าชนะมาก็ เราจะวิ่งข้ามเขาลูกสีดำๆนั้นไปนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับ ฝั่งโน้นตรงนี้มันจะเป็นตะวันออกนะครับฝั่งข้ามไปเขาลูกฝั่งเขาตะวันตกก็จะเป็นจังหวัดระนองแล้วนะครับเดี๋ยวก็ข้ามลูกเขาไปนะครับ ก็จริงๆไม่ไกลมากนะระนองผมขับก็ ถ้าขับดีๆอย่างที่บอกนะครับประมาณสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าผมก็ขับแบบเรื่อยๆเล่นๆนะครับ ก็เลยค่อนข้างเยอะหน่อยนะใช้เวลานะครับแวะเล่นแวะอะไรด้วยนะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยได้แวะมากนะอากาศมันร้อนผมก็เลยรู้สึกว่าเออแวะไปมันก็ร้อนนะ ก็เลยขับเรื่อยๆไปนะครับ ขับไปเรื่อยๆดีกว่านะ จะได้ถึงไวๆนะครับ แล้วก็ตามรถเก๋งนี้อยู่นะสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็น่าจะหาทางขึ้นไปได้ได้นะ ขึ้นไม่น่าจะได้นะตรงนี้นะครับ ก็โค้งค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างพะโต๊ะกับระนองเนี่ย ใครชอบขับรถทางโค้งนะตรงนี้โค้งเยอะนะครับ แต่อย่างว่านะครับก็ต้องระวังเยอะนะเมื่อวันก่อนผมมาผมเห็นรถวีออสคันหนึ่งนะอยู่ริมป่านะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะวันนี้นะ น่าจะขึ้นได้นะตรงนี้นะครับ มีเส้นปลาดนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเก๋งนี้ไปนะครับ โอเคนะครับขึ้นไปได้นะ แต่ว่าเรามาเจอหลุมนะครับเราขึ้นได้แต่เรามาเจอหลุมนะเราต้องเบี่ยงออกไปนิดนึงนะไม่มีรถผมสวนออกไปได้เลยนะ ก็ เขาขับช้านะเราก็ไปก่อนนะครับ ก็เราจะข้ามเขานี้ไปนะครับทิวเขานี้นะทั้งหมดเลยนะครับเราจะข้ามไปที่ระนองนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนมีหลุมเยอะนะตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็โค้งค่อนข้างเยอะนะครับก็ระมัดระวังนะตรงนี้นะครับ ก็แดดร่มแล้วนะครับตอนนี้นะ ก็แดดร่ม เข้าก้อนเมฆไปแล้วนะครับดวงอาทิตย์เข้าก้อนเมฆนะครับก็ บรรยากาศก็จะ มืดๆหน่อยนะคลึมๆแต่ว่าก็ดีไม่ร้อนนะครับ ข้างหน้าเรามาเจอทุกรถทุกไม้ยางหนึ่งคันนะครับรถหกล้อนะครับ ก็ น่าจะต้องช้าอีกนะครับ เพราะว่าเราจะ เราจะแซงขึ้นไปยากนะเดี๋ยวเราจะหาโอกาสแซงขึ้นไปนะครับถ้าแซงได้นะ มองไม่เห็นนะครับด้านหน้านะ เขายก ให้เราขึ้นแซงไปนะครับ แล้วก็ยกมือให้เขานะครับว่าเออขอบคุณครับเขาแซง เขาให้เราแซงไปนะ แล้วก็ขอบคุณเขานิดนึงนะครับ ผมก็วิ่งตรงนี้จะเป็นหลุมเยอะนะครับก็ ตัดเลนนู้นไปนะคราวนี้กำลังจะวิ่งขึ้นเขาแล้วนะครับ โค้งจะเยอะนะครับแถวนี้นะพะโต๊ะนะครับ พะโต๊ะได้ชื่อว่าเมืองในหมอกนะครับก็ กลางวันเช้าเช้าตู่หมอกเยอะมากนะครับ ทางสวยนะครับผมชอบขับนะแถวนี้ทางสวยมากครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะอย่าอย่าขี่เร็วมากนะครับ พอข้ามเขาลูกนี้ไปจะเป็นระนองแล้วนะครับเขาลูกใหญ่ๆนู่นนะครับข้างหน้านะครับ ตรงนี้ลงเนินยาวๆไปนะครับตรงนี้นะมีโค้งด้วยด้านหน้านะครับ ก็ไม่น่ามืดนะวันนี้นะครับ ไม่น่ามืดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนนะครับตรงนี้เป็นบ้านปากทรงนะครับของอำเภอพะโต๊ะ ก็เป็นน่าจะรถรับส่งนักเรียนนะครับคันนี้นะ แล้วก็กดใจให้สัญญาณเขาหน่อยนะครับคือ ตามชุมชนตามชนบทนะครับเราพยายามกดแตรให้เขานะ เพราะว่าบางทีเขาไม่รู้นะครับบางทีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาเนี่ยเขาไม่ทันเห็นนะครับเขาอาจจะเลี้ยวตัดหน้าเราหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็กดแตรให้เขารับรู้ว่าเออมีรถมานะเขาก็จะได้ระวังนะครับชาวบ้านบางทีเขาขี่ทุกวันนะเขาไม่รู้ว่า รถจะมาจะอะไรอย่างเงี้ยเขาด้วยความเคยชินเขาก็จะเลี้ยวนึกถึงเขาก็เลี้ยวนะครับ อ่าก็ตรงนี้โอ้โอ้ รถกำลังไถอยู่นะครับรถไถ รถไถ ก็เขาทำถนนอยู่นะครับข้างถนนนะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนอยู่ทางโค้งเลยนะ ตรงนี้เวลารถรับส่งนักเรียนเข้าออกเนี่ยอันตรายมากนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปอีกแป๊บนึงแล้วนะตอนข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะเจอกับ เออ ด่านนะครับด่านความมั่นคงนะข้างหน้า ตรงนี้เขาทำถนนอยู่นะครับเมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอด่านมาความมั่นคงนะครับด่านพี่ๆทหารนะครับ ก็ดูข้างบนนู้นนะครับปลูกต้นอะไรไม่แน่ใจนะมองไม่เห็นมันอยู่สูงนะครับ มองไม่ออกเลยนะครับฝั่งนู้นนะ ต้นกาแฟนะรู้สึกว่าเป็นต้นกาแฟนะครับ พุ่มเตี้ยๆนะครับ ป่าเขาสมบูรณ์นะครับตอนนี้เมื่อวันก่อนเราออกไปมันยังเช้าอยู่นะเราออกไปเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะ เจ็ดโมงแปดโมงวันนั้นยังมีหมอกนะแถวนี้นะครับ